ถ้าใครมีปัญหาโรคตับโรคกระเพาะโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังนะฮะนี่ฮะเห็ดเข็มทองเลยเดี๋ยวเมนูนี้เราจะใช้เห็ดเข็มทองเป็นเรียกว่าเป็นพระเอกเลยนะครับเราจะมาทำยำเห็ดเข็มทองกรอบกันครับลักษณะก็จริงๆแล้วผลก็ดัดแปลงมาจากยำผักบุ้งกรอบนะครับซึ่ง ตัวน้ำยำมาทำกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าน้ำยำเนี่ยเราต้องเอ่อนำไปตั้งไฟแล้วเวลาจะทานเราต้องพักให้เย็นเพราะฉะนั้นใช้เวลานิดหนึ่งดังนั้นควรจะทำก่อนครับน้ำพริกเผาครับ แล้วก็มีนี่ฮะอันนี้เป็นน้ำปลาครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็กะทิครับ ใส่ทุกอย่างรวมกันดีแล้วนะครับเราก็นำมาตั้งไฟครับคนให้ส่วนประกอบทุกอย่างละลายเข้ากันดีนะฮะแล้วก็เคี่ยวให้ข้นขึ้นนิดนึงไม่ต้องเยอะมากนะครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบที่เหลือกันนะครับเราจะใส่พริกด้วยนะครับเพราะเผ็ดมากใส่มากผมสามเม็ดก็พอแล้วแล้วก็ใส่ตอนหลังนะฮะถ้าใส่ตอนที่ร้อนๆเดือดๆจะเผ็ดมากนะครับเคี่ยวให้ข้นขึ้นเล็กน้อยนะครับพอข้นขึ้นนะฮะประมาณน้ำเชื่อมนะครับเราก็ใส่น้ำมะนาวตามลงไปครับสักสองช้อนโต๊ะนะครับ คนให้พอเข้ากันแล้วก็ยกออกจากความร้อนเลยครับ ใส่พริกลงไปเรียบร้อยแล้วครับ พักให้เย็นลงครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนของเห็ดเข็มทองทอดกันดีกว่านะครับในการทอดน้ำมันนะฮะ อุ่นไว้เลยครับให้อุณหภูมินิ่งๆนะครับเราใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเห็ดเข็มทองเป็นเห็ดที่มีน้ำเยอะนะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเวลาทอดเสร็จแล้วทำไมแป้งกรอบแป๊บเดียวเองนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาเห็ดโดนความร้อนจะคลายน้ำออกมาก็ทำให้แป้งไม่กรอบนะครับเพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้เนี่ยนะครับเราจะเอาเห็ดเหล่านี้ไปคลุกกับแป้งสาลีและพักไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะครับเพื่อให้แป้งเนี่ยดูดน้ำออกมาครับเอาเห็ดที่เราจะชุบทอดใส่ไปในกระมังแล้วก็ใส่แป้งลงไปครับผมขอใช้ถุงมืออเนกประสงค์นิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อความสะดวกในการที่จะทำให้ แป้งเคลือบเห็ดทั่วๆนะฮะเราเคล้าเขาเข้าไปนะครับบีบนิดนึงก็ได้นะฮะพอบีบปุ๊บเนี่ยน้ำข้างในเขาก็จะได้ออกมานะครับทำแบบนี้ก่อนเนี่ยนะครับเวลาที่เราไปทอดเขาก็จะกรอบนานขึ้นระหว่างนี้เรามาทำตัวแป้งกันดีกว่าแป้งมี แป้งสาลีอเนกประสงค์มีแป้งข้าวเจ้าฮะแป้งข้าวเจ้าช่วยให้กรอบให้แข็งนะครับที่เหลือก็จะเป็นเกลือนะครับ ไม่ต้องเยอะมากฮะ ผสมแป้งให้เข้ากันก่อน แล้วก็ใส่ของเหลวลงไปนะครับอย่างแรกก็คือไข่ครับผม เหลวไม่พอเราค่อยๆเติมน้ำฮะ ลองดูนะครับให้แป้งเนี่ย ไม่ต้องเหนียวมากนะครับแต่มีความเหนียวพอที่จะสามารถเกาะที่ตัวเห็ดได้ครับใช้ได้แล้วครับผมสิ่งที่เราจะทำต่อมานะครับก็คือว่านี่ฮะ ร่อนแป้งส่วนเกินออกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับชุบแป้งนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะจัดยำเห็ดกรอบของเราลงจานแล้วครับ ในส่วนของน้ำยำนะครับตักกะทิโรยหน้าเล็กน้อย หอมเจียวครับ ถั่วป่น ในส่วนของตัวยำเห็ดกรอบของเรานะครับ เราสามารถมีมะพร้าวคั่วฮะ เรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งยำแบบไทยๆ เมนูเห็ดที่มีชื่อว่ายำเห็ดเข็มทองกรอบครับ